โอเค5 5 4 3 2ปึ๊บ
พระเดช
พระเดช
ระวังหัวโดนไฟนะจ๊ะ
พระเดชนางกำลังจะตาย
อ๋อแล้วก็มาพูดตรงนี้
มาพูดตรงนี้
นางกำลังจะตายคุณแม่ไม่เห็นหรือไม่คุณแม่เห็นหรือไม่
เห็นหรือไม่ขอรับ
คุณแม่เห็นหรือไม่ขอรับ
เชื่อมือพี่โป๊เปล่า
เชื่อมือตัวเองหรือเปล่า หนูว่าสบายสบายอยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว เพราะเดี๋ยว
มันต้องเป็นลมแล้ว
จากนั้นเนี่ยได้อยู่แล้ว ตัวเขานิดเดียว
เดี๋ยวดูหัวเบล
แต่ระวังหัวเขาไม่โดนมาไฟนะ
หัวมันอาจจะโดน
โทษโทษ
โป้งโป้งอยู่ตรงนี้
นี่วัดไว้แล้วใช่ไหมว่าหัวเบลจะอยู่ตรงนี้